บั้นท้ายใหญ่ที่สุดในโลก หรือไม่ก็ในสามโลกเลย Ass ใหญ่ที่สุดในโลก ตัวนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เพราะนี่ไม่ใช่ ass ที่แปลว่าลา แต่แปลว่าบั้นท้าย ไม่ใช่อันนี้ หรืออันนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ต่างหาก โอ้แม่เจ้า สาวชาวชิคาโกรายนี้อ้างว่า เธอมีบั้นท้ายที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยความกว้างกว่า 7 ฟุต เอามาใช้ทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะ วางของ ใช้กำบังภัย หรือว่า เป็นที่จอดรถ แต่ไม่ว่าจะยังไง เธอบอกว่าชีวิตประจำวันของเธอไม่มีปัญหามากเท่าไหร่ แค่ใช้อะไรก็ไม่ค่อยจะได้ เพราะติดก้น และแม้แต่เสื้อผ้าก็ต้องหาไซส์ 10XL เธอบอกว่าอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวๆรายอื่น ว่าจงภูมิใจในความเป็นผู้หญิงร่างใหญ่ ในแบบที่คุณเป็น ตกลงว่าใหญ่ที่สุดในโลกหรือเปล่านะ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะคะ